สวัสดีครับผม ส่งแมคโครครับ วันนี้วันนี้ผมจะมาพูดถึง เรื่อง การที่เราอยากเล่นแมคโครนะครับเราจะเริ่มต้นจากไหนดี ก็มี มีพี่ท่านหนึ่งก็สอบถามมาฮะว่า อยากจะเปลี่ยนอาชีพที่เคยทำอยู่แล้วอยากจะมาเล่นอาชีพเครื่องมือหนักเล่นแมคโคร อยากได้ความแนะนำวันนี้ผมจะทำคลิปคร่าวๆนะฮะถ้าเกิดพูดแล้วมันยาวอ่ะก็จะพูดแบบ ย่อๆหน่อยก็คือว่าการที่เล่นแมคโครเนี่ยฮะ ไอ้ซื้อแมคโครไม่ยากหรอกครับผมคิดว่าทุกคนที่คิดจะเล่นแมคโครก็ต้องมีอ่ามีทุนทรัพย์มีอะไรอยู่แล้วทีนี้เราก็ต้อง ตอนนี้ก็เรียกว่าเราต้องเลือกนะครับว่า ว่าเราจะเล่นแมคโครราคาเท่าไหร่ดี อ่า เราจะซื้อราคาเท่าไหร่ดี ห้าแสนเจ็ดแสนล้านหนึ่งอ่ะอันนั้นก็ว่ากันไปครับแล้วแต่แล้วแล้วแต่บุคคลฮะ แต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ก็คือการหางานครับ เนี่ยสำคัญมากครับว่าเราจะหางานงานที่เรางานที่เราจะหาทำอ่ะ หาให้ หางานให้รถทำเนี่ยเราซื้อรถมาราคาเป็นล้านเนี่ยหรือห้าหกแสนเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไม่มีงาน มันก็ลำบากนะครับเพราะว่าเหมือนว่าเราทุนเราจะจมนะฮะ แต่ถ้าเกิดบางคนมีเงินเยอะก็ไม่เดือดร้อนอะไรมากมันไม่เท่าไหร่แล้ว สี่ห้าแสนล้านหนึ่งอะไรอย่างนี้เพราะยังไงรถก็ยังอยู่ อ่าเดี๋ยวใช้เวลาหน่อยเดี๋ยวก็คืนทุนอาจจะใช้งานเองในเองในป่าในสวน ของเราเองไปก่อนฝึกหัดขับไปก่อน ค่อยๆทำไป เดี๋ยวก็เป็นอะไรอย่างนี้แล้วค่อยออกรับจ้างอันนั้นก็โอเคครับไม่ใช่ปัญหาแต่นี่ผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดเราไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยเราจะต้องหาผู้รู้ เรื่องรถบ้างในในในย่านที่เราอยู่นะใกล้ๆที่เราอยู่หรือคนรู้จักอะไรเงี้ย เป็นคนรู้จักเป็นญาติได้ยิ่งดีฮะให้เขามาช่วยดูช่วยแนะนำว่า อย่างซื้อรถไปแล้วเนี่ยเราต้องดูว่าในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย อ่าเขาใช้แมคโครแบบไหนกัน เขาเน้นยี่ห้ออะไรเขาทำอะไรกันเพราะว่าแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะพื้นที่บางทีดินแข็งดินอ่อนไม่เหมือนกันนะฮะเราก็ต้องต้องจะได้เลือกรถ ให้ถูกกับงานนะฮะไม่ใช่ว่าเราจะซื้อแม่งสามสี่ยี่ห้อเลย เอออ่ะดินแข็งเอาแคทไปตักเนี่ยดินอ่อนแล้วเอาโกเบไปอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ใช่ คือเราก็ต้องเลือกเอาอย่างหนึ่งฮะแต่ที่ที่ผมพูดก็คือว่าบางครั้งบางทีถ้าเกิดเราเลือกรถผิดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมารู้สึก แหมรู้สึกเสียดายที่หลังว่าโอ้โหลุงงี้กูซื้อแคทดีกว่าอ่ะ แต่บางขั้นบอกว่าโอ้โหลุงงี้กูซื้อโกเบซะดีกว่านะมันก็เป็น มันเป็นเป็นไอ้ตรงนี้มันเป็นนานาจิตตังของแต่ละคนนะครับแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนว่าว่าว่าคิดเห็นแบบไหน อันนี้ผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆนะฮะว่าเอออยากเล่นรถอะไรอย่างนี้จะต้องทำอะไรบ้างก็คือเราต้องดูงานก่อนครับงานแต่บ้านเรามีอะไร อ่าถอนตอตีป่าหรือว่าขุดสระ อะไรอย่างนี้ เอองานแบบไหนซะเป็นส่วนใหญ่เขาใช้รถยี่ห้ออะไรกันอ่าเราก็ไปดูเราก็ขับรถโฉบดูบ้างถามไถ่คนนู้นคนนี้บ้าง คือมันไม่ยากครับตรงนี้ก็คือว่าเราก็จะเห็นอยู่ประจำอยู่แล้วเวลาเราไปไหนมาไหนเห็นเราก็จะเห็นประจำแล้วว่าเอ้ยบ้านนี้ก็ใช้รถยี่ห้อนี้ อะไรอย่างนี้ก็เข้าไปพูดคุยตีสนิทถามเขาว่า รถรุ่นนี้มันใช้ดียังไงอะไรยังไงเพราะผมการันตีไม่ได้หรอกครับว่ารถรุ่นไหนดีที่สุด คือในใจผมเนี่ยในใจผมเนี่ยผมก็จะบอกว่าอุ้ยชอบโกเบสิ เพราะอะไรเพราะว่าผมทำดินผมทำงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหลมๆหล่มถ้าเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ตัดดินแข็งอะตัดทำงานหล่มๆอะไรเงี้ยรับดินสิบล้ออะไรพวกเนี้ย อ่า clearing clearing ปรับพื้นที่ดึง slope อ่ารับดินรถพ่วงเงี้ยมันต้องใช้รถที่ไปมีความเร็วสูงและคล่องตัวในการทำงานผมจะชอบโกเบครับชอบโกเบแล้วก็อีกอย่างก็คือประหยัดน้ำมันดี อ่าแต่ว่ารถที่ประหยัดน้ำมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกเรื่องนะฮะถ้าเกิดไปตัดดินแข็งนี่ก็เอาเรื่องนะฮะลำบากพอสมควรดังนั้นเราต้องเลือกรถให้ถูกกับงานเราก็ต้องดูว่าพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยเขาใช้รถรุ่นไหนกันนะฮะ อ่าพอเราพอเรารู้แล้ว เราได้รถที่ต้องการแล้ว เราก็ต้องไปศึกษาอีกครับว่า เอ๊ะเราไม่ เป็นรถเนี่ยมันอะไรอะไรบ้างที่มันสึกหรอเยอะๆเราก็ต้องพูดต้องคุยต้องถามต้องไถ่เขา หรือไม่ก็ต้องใช้เวลาแต่ถ้าเราจะซื้อมาเลยแล้วศึกษาเองก็ได้ครับมันไม่ใช่ปัญหาครับทุกวันนี้ การศึกษา รถเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องยากครับเพราะว่าเรามีเคยมีรถอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะรู้มันหลักการหลักการคล้ายๆกันครับกับรถทั่วไปนะครับหลักการคล้ายๆกัน อืม คือคล้ายกันไหนมันก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายไฮดรอลิกถ่ายน้ำมันเกียร์ตัวเดินอะไรพวกนี้มันก็ต้องถ่ายด้วยกันตอนนี้เราไม่เคยมีรถ เราไม่เคยเล่นรถเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยข้อสำคัญตรงที่บอกว่าเราจะต้องหาคนที่พอรู้ มาช่วยแนะนำเราอ่าเราจะไม่ได้ออกทะเลครับ เราได้เราจะได้ใช้เครื่องจักรอย่างมีความสุขอะครับอืมเออจะได้ใช้แบบมีความสุขไม่ต้องมาเครียดไม่ต้องมาซีเรียส โอ้ตรงไหนวะถ้ามันเครื่องเติมตรงไหนน้ำเติมตรงไหนไอ้นั้นมันก็คงจะ ไม่มีใครไม่รู้หรอกครับคนที่เคยมีรถก็ต้องรู้อยู่แล้วแต่อันนี้ผมพูดเผื่อไว้อ่า นะฮะประมาณนั้นเรามีรถเราก็ต้องดูว่าพื้นที่ใช้รถอะไรทำงานแบบไหนได้เลือกรถถูกอ่ะสมมติว่าเก็บเอาเก็บเทียบเลยอ่ะได้ให้ผมการันตีเลย ถ้าเกิดไม่ขุดดินแข็งมากถ้าเกิดเราไม่ได้ขุดดินแข็งมากงานทั่วๆไปงานฉาบฉวยขุดสระตักดินขึ้นหกล้อ อะไรเงี้ยปรับพื้นที่อะไรเงี้ยผมก็จะแนะนำว่าอ่ะเส้นเป็นโกเบจะดีฮะโกเบอ่ะแต่นี้โกเบก็มีหลายรุ่นเราจะเล่นรุ่นไหนนะ อันนี้มันก็อยู่ที่ราคาแล้วอยู่ปัจที่ปัจเจกของเราแล้วว่าเราจะเล่นรถราคาไหนดี โกเบก็มีราคาตั้งแต่อ่า สี่แสนนิดๆไปถึงเจ็ดแปดแสนถึงหนึ่งล้านนะฮะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่รุ่นที่เราจะเลือกอ่าอันนี้เราก็ต้องดูว่าเอ๊ะแถวบ้านเรามีโกเบใช้บอกว่า อ่าถ้าเกิดเรามีโกเบใช้ปุ๊บตอนนี้มันก็จะมีเพื่อนไง ที่ผมบอกว่าทำไมต้องดูพื้นที่เพราะว่า เวลารถมีปัญหา เผื่อว่าเราจะได้ถามไถ่เขาได้ว่าพี่ไปซื้ออะไรที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะมันมันเป็นข้อดีเป็นอย่างนี้เหมือนเรามีเพื่อนนะครับ อ่าเหมือนเรามีเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ว่า เพื่อนเราใช้โตต้าเราใช้อีซูนะเราไปถามเพื่อนว่าเฮ้ย รถอีซูผมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่คุณคนที่ใช้โตต้าบอกโอ้โหผมไม่รู้ว่าผมใช้แต่อีซูอ่ะเปรียบเทียบง่ายๆประมาณนั้น ถ้าเกิดเรามีแล้วเกิดแถวบ้านเราใช้โกเบเราไปถามเขาอ่ะ เขาก็จะบอกเราได้อืมเขาก็จะบอกเราได้ว่ามันอย่างนั้นมันอย่างนี้เราควรจะทำจะแก้ไขตรงไหนช่างเบอร์อะไรเงี้ยอ่ะมันจะแชร์กันได้แต่ในพื้นที่ก็ใช้โคมัสุเยอะ เราก็ควรจะใช้โคมัสุ นะบางทีของผมอ่าเราใช้ไปใช้ไปจนเราคิดว่าเราเก่งแล้วเราแก่งขึ้นมาเรารู้หมดทุกเรื่องแล้วอ่าศูนย์บริการอยู่ตรงไหน ร้านอะไรเก่งๆดีๆอะไรแท้ๆอยู่ตรงไหนอีกครั้นี้เราก็เลือกได้แล้วอ่าต่อไปเราก็ค่อยปล่อยออกไปถ่ายเลือดใหม่เอารถรุ่นใหม่เข้ามาเอาเป็นรถรุ่นที่เราชอบเข้ามา เนี่ยถึงได้บอกว่าการเล่นรถใหม่เราก็ต้องดูพื้นที่ว่าใช้เขาใช้รถแบบไหนอะไรยังไง อ่าเลือกเลือกเลือกรถให้ถูกกับงานเลือกงานให้ถูกกับรถ อ่าแล้วความเสี่ยงก็จะน้อยลงอันนี้เราคนพูดถึงมันมันมันครอบคลุมหมดนะฮะในในรายการพูดนะมันครอบคลุมหมดอ่าอย่างผมอย่างอย่างเปรียบเทียบผมของผมนี่ ผมนี่คือขับรถมานานอ่ะผมขับรถมานานผมขับรถมาแต่อายุสิบห้า เป็นลูกจ้างเข้ามานาน เป็นลูกจ้างก็เก็บเงินนิดๆหน่อยๆเพื่อเก็บเงินได้ก็เก็บเป็นลูกจ้างเข้ามายี่สิบกว่าปีอ่ะพอผมมี พอผมมีเงินปุ๊บแต่เงินผมมีไม่เยอะผมก็ มีอะไรผมก็ขายบ้างอะไรบ้างเพื่อจะมาลงทุนแมคโคร แต่ผมมีจุดแข็งตรงที่ว่าผมขับเป็นซ่อมเป็นอ่าผมก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องไปเล่น ไปใช้รถรุ่นใหม่มากอ่ะใช้รถรุ่นเก่าหน่อยก็ได้เพราะผมซ่อมเป็นอะไรเป็นแล้วอย่างผมก็ขับรถเก่งอ่าลูกค้าก็พอมีแล้วผมก็ทำราคาไม่สูงมากแต่ผมไม่ใช่ว่าจะไปทำราคาแบบไปฆ่าคนอื่นผมก็มีสายงานของผมผมก็ทำงานกับลูกพี่ทำรายวันไปอะไรไปแต่ไม่ผมก็ไม่ต้องไปแย่งไปแข่งกับใคร ก็ทำผมไปเรื่อยเนี่ยฮะก็คือก็คือนี่คือจุดแข็งของผมแต่ถ้าคนที่เล่นรถใหม่เนี่ย มันยังไม่มีอะไรเลยยังยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยยังไม่ได้รู้ว่าเราจะทำงานที่ไหนเลยก็ถึงที่บอกว่าเราต้องศึกษาก่อนว่างานงานงานแถวบ้านเราเป็นยังไง อ่าเราจะได้เลือกรถให้รถให้ถูกกับงาน อืมแต่เราต้องดูว่าเอองานบ้านเราเป็นยังไงมันมีงานมากน้อยแค่ไหน อ่าแต่เราซื้อรถไปไม่มีงาน เรามาทำแต่สวนเราอย่างเดียวบางทีเราลงทุนไปเป็นล้านอ่ะมันก็มันก็นานนะฮะกว่าจะคืนทุน เดี๋ยวจะเกิดการเบื่อหน่าย กันขึ้นมาอีกอ่าเดี๋ยวก็กลายว่าเราไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพอีกอ่าแล้วนี่ก็เรา คือหลักๆเลยอาชีพนี้ถ้าเกิดคิดจะเล่นน่ะผมผมขออย่างหนึ่งคือว่าถ้าเกิดคิดจะเล่นนะฮะไม่ใช่ว่ามีตังค์ก็เล่นอย่างเดียวนะคือเราต้องใจรักด้วยนะครับ ถ้าใจไม่รักนี่เสร็จนะครับ อืม เรามาจะไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะอาชีพนี้มันเป็นอาชีพอะไรที่มันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรละเอียดอ่อนนะฮะ ในการหางานเอ่ยในการแมทแนนรถเอ่ยเลยเอ่ยเนี่ย คือมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ฮะ เราจะต้องมี มีพวกมีฝูงอ่า เพื่อจะได้แชร์แชร์เรื่องงานเรื่องอะไรกันแบ่งงานกันทำอะไรกันทำไปนะฮะมันจะได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ผ่านไปได้ดีฮะจะได้มีผลกำไรเข้ามาบ้างอะไรบ้าง ในการทำธุรกิจนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมจะมาบอก อ่า เรื่องราวต่อไปว่าเรื่อง แบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม